คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอนี้ให้ฟรีเป็นการกุศลกับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณแฟนช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าเสมอมา กิ่งฟ้าตั้งใจทำทุกๆคลิปอย่างเต็มที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้นะ ขอบคุณอีกครั้งจากใจค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกเดือนสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone นะคะ ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะมีเป็นพวกพี่หินนะคะ หรือหินมงคลนั่นเอง แล้วก็ Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์นะคะ สามารถไปติดตามดูได้ใน playlist ที่อาจารย์แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าเข้าไปในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าใน YouTube เลย แล้วก็กดไปในช่อง playlist นะคะ ชื่อว่า Pick a Card Pick a Stone จะมีร่วม สองร้อย เกือบ สามร้อย episode แล้วนะคะ ที่สามารถดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ รู้สึกเบื่อ รู้สึกเหงา ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ กดดูเพลินๆได้เลย เพราะว่าเป็น timeless นั่นเองนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นดวงรายเดือน ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ เราเริ่มรับฟังรับชมคลิปของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรามาเริ่มการทำนายดวงของท่านกันเลย ทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ ราศีพฤษภ Splendor Fulfillment The Fool Three of Swords Nine of Cups Nine of Pentacles The Death King of Swords The Hangman Queen of Swords Ace of Cups The Wheel of Fortune The Stars and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Page of Cups โอเค พลังงานโดยภาพรวมก่อนนะ อาจารย์มองว่ามันมีโอกาสที่คุณจะจบจากสิ่งเดิมที่มันไม่ดี มันไม่ใช่ อ่า หรือว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอสำหรับตัวคุณนะคะ ช่วงนี้มันอาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเป็นพลังงานด้านดีๆ หรือว่า เจอบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันมีความสุขมากขึ้น หรือว่าเข้าใจอะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้น ช่วงนี้คุณนะคะจะโดดเด่นในเรื่องคำพูดคำเจรจามากๆ พูดแล้วคุณอาจจะมีวาทศิลป์ที่ดี พูดแล้วเป็นเงินเป็นทอง หรือว่า ถ้าพูดดีก็เข้าตัว พูดไม่ดีก็เข้าตัวด้วยเช่นกันนะคะ ฉะนั้นก็ระมัดระวังในสิ่งที่เราพูดด้วยเช่นกัน แล้วก็ช่วงนี้งานพวกงานนะคะต่างๆจะวิ่งเข้าชนค่อนข้างเยอะ หรือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องเคลียร์ แต่คุณโชคดีที่ว่า มีคนรัก มีคนเมตตาคุณชัดเจนมากๆ แล้วก็รวมถึงอาจจะเจอลูกน้องหรือเจอเจ้านายที่ดี หรือว่าเจอลูกค้าที่ดี เจอคนรอบข้างที่ดีคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน หรือว่าเป็น backup ให้กับเราที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ก็คือแบบว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ถือว่า มันเข้ามาในชีวิตเราก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปนะคะ อะไรที่มันดีก็เก็บเอาไว้ที่มันไม่ดีก็พยายามปล่อยมันไปให้ได้นะคะ มันอาจจะฟังแบบพูดง่ายทำยาก แต่ถ้าเราไม่เริ่มทำมันจะยิ่งยากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็แต่แปลกนะตัวคุณน่ะมันจะเด่นมากในเรื่องแบบเมตตาความน่ารักเสน่ห์แล้วก็เด่นใน ในเรื่องคนคนสนับสนุนดีมากๆนะคะอยู่แล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็รอดตัวเออหรือว่าทำอะไรก็มักที่จะได้รับความราบรื่นมากขึ้นแต่ก็ต้องอดทนพยายามแล้วก็ต้องต่อสู้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกว่าหุ้ยดวงของคุณมันดีมากมันเด่นมากแต่เราไม่พยายามก็เท่านั้นด้วยเช่นกันนะคะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเปิดมาให้กับเราแล้วเราก็ต้องพุชตัวเองต่อไปหรือผลักดันตัวเองต่อไปนะคะเป็นกำลังใจนะคะเรามาดูกันดีกว่าในเรื่องการงานแบบเจาะลึกนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ King of Wands Five of Swords Five of Wands Eight of Swords Seven of Swords โอ้โห ขึ้นดาบเรียงเลย มันแปลว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่เราต้องทำเยอะจริงๆ อย่างที่อาจารย์บอก คือเรื่องต้องฝ่าฟัน มีเรื่องที่จะต้องจัดการเยอะ แล้วก็มีเรื่องที่เราต้องพลิกแพลงสถานการณ์แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเยอะๆ มากๆเลย แต่บางคนเนี่ยทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าอยู่แล้ว อาจจะเป็นหมอแพทย์พยาบาล หรือว่าทำอาชีพที่อาจจะเป็นพวกซื้อมาขายไปสื่อออนไลน์นะคะ เป็นอาชีพอิสระเป็นพวกแนวฟรีแลนซ์ ช่วงนี้จะงานวิ่งเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เราก็ต้องจัดการบริหารเวลาให้ดีๆนะคะ แล้วก็รับงานเท่าที่เราไหวด้วย ไม่ใช่ว่ารับงานเกินตัวจนกระทั่งทำไม่ทันนะคะ ตอนนี้ก็พึงระวังเอาไว้ด้วยนะคะ บางท่านอาจจะมีการจบจากงานที่เดิม คือจบจากตำแหน่งเดิม เริ่มตำแหน่งใหม่ที่ดีมากกว่าเดิม หรือว่ามันแปลว่าเปลี่ยนย้ายสาขา หรือมันแปลว่าลาออกจากงานไปทำงานที่ใหม่เลยก็เป็นได้ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าอะไรที่มันไม่ใช่สำหรับเราตอนนี้ ปัจจุบันเราเหมือนอาจจะเหมือนเปรียบเทียบฟังเหมือนมือถือเหมือนอัปเดตเวอร์ชันแล้วตัวเราอัปเดตเวอร์ชันแล้วอ่าเรามีความรู้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วเราก็อาจจะต้องแบบ ไปที่อื่นที่มันเหมาะสมกับเราในช่วงนี้ก็เป็นได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดจริงๆนะคะแต่ดวงของคุณมันเด่นเรื่องคำพูดนะเด่นมากๆคือพูดดีแบบเข้าตัวมากๆพูดพูดดีแบบมันมีโอกาสที่จะแบบ มีคน เคารพในสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราแสดงความคิดเห็นหรือว่าพูดแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะน้ำน้ำหนักในเรื่องคำพูดของคุณมันดีมากอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันก็ให้คิดก่อนพูดในบางอย่างเพราะว่ามันอาจจะนำพาให้มันเกิดปัญหาได้บางทีมันอาจจะเป็นปัญหาในองค์กรก็ได้ไม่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 ใช่กับตัวเราโดยตรงแต่มันก็มีการกระทบมาถึงตัวเราบ้างในบางจุดนะคะแล้วก็เวลาเราทำงานกับคนบางทีบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีกระทบกระทั่งบ้างนะคะหรือว่าบางทีอาจจะมีปัญหาบ้างมันเป็นเรื่องงานเนาะทำงานกับคนทำงานกับมนุษย์ก็ต้องเจออยู่แล้วนะคะแต่คิดซะว่ามันคือสิ่งที่เราต้องเจอดีกว่าเราไม่มีอะไรทำนะคะแล้วก็มันอาจจะเหนื่อยอาจจะหนักนิดนึงในบางจุดนะคะแต่อาจารย์เชื่อว่าคุณผ่านพ้นไปได้แน่นอนแล้วก็พลังงานมันขึ้นคำว่าช่วงนี้ถ้าสมมติว่า คุณทำงานร่วมกับใคร คนเรามันก็ต้องมีคนที่เราเราทำงานแล้วเราสบายใจ มีกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เราทำงานแล้วเรารู้สึกไม่ชอบเลย รู้สึกไม่ชอบการทำงานของเขา หรือว่าเราเข้ากับเขาไม่ได้และอื่นๆบลาบลาตามมาอย่างเงี้ย อาจจะเป็นอารมณ์ว่าเราเองอาจจะต้องปิดหูปิดตาบ้างนะคะะคนเราจริงๆต้องมีความ professional ค่ะ ต้องใส่หัวโขนนะคะะเป็นคำเหมือนกับคำว่า the show must go on อะอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องก็ต้อง the show must go on แล้วก็บางทีบางครั้งการใส่หัวโขนมันมันเหมือนทำให้เรา ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่อะค่ะอพอเราเลิกงานแล้วเราก็ถอดหัวโขนอันนั้นกลับมาเป็นตัวเราได้นะคะบางทีเวลาทำงานบางคนดุก็มีเยอะแยะแต่พอเลิกงานก็เป็นเพื่อนกันก็มีเยอะนะคะบางคนจะทำงานในลักษณะนี้นะคะเหมือนจริงจังมากๆแต่พอเลิกงานฉันก็แบบชิลตามสไตล์ของฉันกลับมาเป็นตัวของฉันอะไรเงี้ยแต่บางทีเราทำงานกับคนน่ะบางทีเราอาจจะไม่ชอบเขาต้องปิดหูปิดตาคนเราต้องทำงานให้ได้กับทุกคนให้ได้นะคะ professional ต้องมาและความ professional แต่เราอาจจะไม่ชอบทุกคนนะคะบางทีบางครั้งเราต้องใช้งานเขาอยู่อ่ะเราต้องทำงานดีลกับเขาอยู่เราต้องอติดต่อเขาอยู่ก็ต้องต้องต้องปิดหูปิดตาบ้างในบางอย่างที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับเขานะคะอ่าบางทีบางครั้งช่วงนี้เนี่ยอย่าเล่าปัญหาหรือเล่าอะไรที่มันแบบเป็นเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟังบางทีบางครั้งเนี่ย ยิ่งพูดไปอาจจะทำให้เราเสียเองมากกว่านะคะฉะนั้นพยายามยั้งคิด พยายามยั้งในความคิดบางอย่างนะคะมีอะไรบางทีคุยกับพ่อแม่คุยกับผู้มีพระคุณอาจจะคุยกับเพื่อน สนิทของเราก็ได้ที่แบบไม่ได้ทำงานที่เดียวกันหรือว่าคุยกับคนรอบข้างมันอาจจะช่วยได้ให้ขอคำปรึกษาได้อาจารย์เชื่อว่าช่วงนี้ก็มีคนคอยสนับสนุนคุณอยู่แล้วไม่เป็นปัญหาอะไรแต่ช่วงนี้ความเก่งของคุณมันค่อนข้างออร่ามากๆนะคะฉะนั้นบางทีความเก่งของเรามันอาจจะทำให้คนอื่นหมั่นไส้บางทียิ่งสูงยิ่งหนาวก็เป็นได้นะคะบางคนแบบตอนนี้ระดับขึ้นไปเรื่อยๆและหรือว่าทำงานโดดเด่นมากคนอื่นเขาคนคนให้ความสนใจเรามากคนอื่นเขามันทำให้คนอื่นอาจจะอิจฉาริษยาเราแต่ถ้าเราเองมีความรอบคอบในการทำงานเราทำงานโดยที่แบบพยายามให้คนว่าเราน้อยที่สุดอะแล้วเราขึ้นมาด้วยความสามารถไม่ต้องไปกลัวพวกเขาปล่อยให้เขาอิจฉาไปเลยให้อกอกแตกตายไปเลยนะคะเราทำหน้าที่ของเราเราสนใจในโฟกัสในสิ่งที่เราทำเป้าหมายที่เราทำดีกว่า เวลาเราเดินทางไปเนี่ยเปรียบเทียบฟังเป้าหมายเราเองอาจจะมีเสียงนกเสียงกา เสียงสุนัขเห่าข้างทางอันนี้ให้เห็นภาพแต่เรามีแสงสว่างที่มันอยู่ตรงอุโมงค์ตรงนั้นเราจะต้องไปผ่านลอดไปตรงนั้นให้ได้เราก็ไปโฟกัสให้ถูกจุดไปตรงกลางให้ได้นะคะไม่ต้องไปสนใจอะไรมากอะไรที่เขาเตือนมาถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็ต้องปรับแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่เขาก็แค่พูดให้เราเสีย self เสียกำลังใจไม่ต้องไปใส่ใจอาจารย์เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคนเราต้องผ่านอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนแล้วมันคือสิ่งที่มันจะทำให้เราเหมือนจิตใจเข้มแข็งมากขึ้นเหมือนเป็นหนึ่งเป็นวัคซีนอะทำให้เราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะฉะนั้นอดทนสู้ต่อสู้ๆต่อไปนะคะอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้แล้วมันดีซะด้วยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอ่ามันเหมือนจริงๆการงานของคุณเด่นนะแล้วมันอาจจะเจอความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแต่อาจจะแบบก่อนที่จะได้ความมั่นคงก่อนที่จะได้อะไรเราอาจจะต้องเจอบทเรียนบ้างหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาที่เราต้องแก้ไขแต่อาจารย์เชื่อว่าคุณแก้ไขได้นะคะมันจะไม่ใช่ปัญหาคาราคาซังมันยังพอแก้ไขกันได้ไปต่อไปนะคะการที่ทำงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายเกี่ยวกับเรื่องคำพูดดีหมดเลยการติดต่อประสานงานของกินของบริโภคอาชีพที่อาจจะแบบ มีอุปกรณ์ของมีคมอ่ะเป็นเชฟเป็นอะไรพวกนี้หรือว่าเป็นอาชีพอิสระหรือเป็นอาชีพที่อาจจะพวกแนว entertain อ่าทำเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้แนวออนไลน์อย่างเงี้ยเด่นโดดเด่นมากจริงๆนะคะช่วงนี้คุณอาจจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นก็ได้หรือว่ามีคนรู้จักหรือมีคนให้ความสนใจคุณมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไปนะคะอ่าฉะนั้นก็ keep ตรงนี้เอาไว้อะไรที่มันดีก็ keep เอาไว้นะจ๊ะเรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ Six of Pentacles ขึ้นมานะคะ Four of Cups Eight of Pentacles นะคะ Temperance ขออีกใบหนึ่ง ในเรื่องการเรียนของคุณมีความก้าวกระโดดนะมีความก้าวหน้าถือว่าดีนะแต่ให้อ่านหนังสือให้เยอะๆเราจะทำสำเร็จนะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่า hard working อ่าหรือว่าตั้งใจมากๆนะคะมีโอกาสสำเร็จบางท่านอาจจะมีคนคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือมีคนคอยให้คำแนะนำนะคะบางท่านอาจจะมีการเรียนเสริมก็ได้นะคะแต่บางท่านเนี่ยถ้าคิดจะซิ่วออกจากคณะนะคะคุณก็ต้องคิดดีๆก่อนว่าเราจะไปตามความหาความฝันของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยคือเนื่องจากสถานการณ์โควิดอาจจะไปเรียนไม่ได้หรือว่ามันมันมันเหมือนแบบมันมันรอโฮเอาไว้อะมันเลยนานนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีทางออกกับปัญหาตรงนี้แหละทุกคนเจอปัญหากันหมดมันเจอพร้อมกันหมดนะคะแต่สุดท้ายมันมีความก้าวกระโดดมีความก้าวหน้าการเรียนของคุณดีมากค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่แค่ว่าบางทีบางครั้งอาจจะเบื่อหน่ายบ้างอ่าหรือบางทีบางครั้งบางคนเนี่ยสอบเข้าได้หลากหลายที่เลยเราต้องมาเลือกอะไรเงี้ยก็เป็นได้แต่โดยภาพรวมมันเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วก็เก่งมีความสามารถมีโอกาสสอบผ่านสอบได้หรือได้คะแนนที่ดีนะคะบางคนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยช่วงนี้ก็ดีด้วยเช่นกันนะคะโดยภาพรวมการเรียนค่อนข้างโอเคไปเรื่อยๆไม่ถึงขั้นมีปัญหาถ้ามีปัญหามันก็ยังแก้ไขกันได้นะคะฉะนั้นขอให้คุณอดทนสู้ต่อไปอย่าละทิ้งความพยายามนะคะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเหมือนแบบว่าเราต้องมีความพยายามเราต้องอดทนบางคนอาจจะเรียนสายงานเฉพาะทางสมมติเรียนอาจจะเป็นเรียนแพทย์เรียนพยาบาลสมมตินะให้เห็นภาพเฉยๆช่วงนี้จะค่อนข้างเด่นหรือว่าจะต้องแบบ เอ่อเหมือนต้องแข่งกับตัวเองอะคนเราบางทีแข่งกับคนอื่นอะมันเหนื่อยไม่ต้องแข่งกับคนอื่นหรอกแข่งกับตัวเราเองนะคะดูคนอื่นเป็น inspiration ได้แต่ไม่ใช่ว่าไปไปวิ่งตามเขาเราเหนื่อยเราวิ่งตามตัวเราเองดีกว่านะคะแล้วก็ใครจะพูดยังไงไม่ต้องไปใส่ใจบางทีบางครั้งหูทวนลมบ้างก็ได้ถ้าเขาพูดไม่ดีอะไรกับเราหรือบั่นทอนกำลังใจอย่าได้ไปฟังแต่ถ้าเขาให้กำลังใจเราควรฟังแล้วก็เก็บเป็นกำลังใจเราต่อไปแต่จริงๆกำลังใจเราสร้างมาจากตัวเราเองได้แล้วอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้คุณด้วยมากๆเช่นกันนะคะบางท่านเนี่ยรอเวลาที่จะไปเรียนต่อเมืองนอกเพราะพลังงานขึ้นการเรียนการเปลี่ยนแปลงหรือบางท่านอาจจะแบบว่าต้องไปเรียนไกลบ้านไกลบ้านเกิดอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะแต่โดยภาพรวมก็คืออ่าถ้าบางคนต้องไปเรียนเมืองนอกหรือว่าไปเรียนแล้วไปทำงานเมืองนอกรอเวลานิดนึงให้ประเทศเปิดฟ้าเปิดก่อนนะเราก็ได้ไปแน่นอนรอให้สถานการณ์โควิดมันมันดีขึ้นอาจารย์เชื่อว่ามันมีเวลาของมันทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมันคงไม่มีเหตุบังเอิญมันอาจจะมีบางอย่างที่มาสอนมนุษย์เรานะคะฉะนั้นก็มองในแง่ดีไปอย่ามองไปในแง่ลบเนาะไม่ได้มองโลกสวยแต่มองบนความเป็นจริงนะคะเดี๋ยวมันก็อ่าเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะอ่ะสรุปก็คือดีนะคะสำหรับเรื่องการเรียนเรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้าง Ten of Swords อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์เด็ดขาดนะ The Moon ขึ้นมาต่อ Six of Cups นะคะบางทีเราไปขอหยิบยืมตังค์คนอื่นหรือเปล่านะคะถ้าหยิบยืมเราก็ต้องเอาคืนด้วยนะคะเราไปคืนเขาด้วยนะคะเพราะพลังงานช่วงนี้นะคะถ้าสมมติคุณไปกู้หนี้ยืมสินบางทีบางครั้งมันอาจจะทำให้มันมันมันก่อหนี้ให้กับตัวเรายิ่งเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นพยายามประหยัดตังค์ได้ประหยัดนะคะบางท่านอาจจะเสียเงินไปกับบางท่านแบบเพิ่งผ่านงานสีดำหรืออะไรก็ตามแต่อาจารย์ก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปมันจะมีอยู่แค่นี้วัฏจักรของทุกๆอย่างนะคะแล้วก็พลังงานของบางท่านเนี่ยถ้าคุณให้เขาหยิบยืมตังค์ถ้ามันไม่จำเป็นอย่านะคะเพราะว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะช่วงนี้ก็เลยบอกว่าถ้าคุณจะให้ใครยืมตังค์คิดแล้วคิดอีกจะให้เขาดีไหมจะโอนให้เขาดีไหมมันอาจจะได้คืนยากมากๆนะคะหรืออาจจะไม่ได้คืนเลยหรือเปล่าหรืออาจจะเสียมิตรภาพเสียผลประโยชน์กันไปได้เลยนะคะแล้วก็พลังงานมันขึ้นว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะโชคดีหน่อยอาจจะมีแรง support จากคนอื่นถ้าในกรณีในเรื่องเงินเรื่องทองคุณมีปัญหาแต่บางท่านอาจจะไป support คนอื่นถ้าคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ก็ให้ได้ support ได้แต่คุณต้องดู limit ของตัวเราเองด้วยไม่ใช่ว่าให้จนกระทั่งตัวเราเองเบียดเบียนตัวเองแล้วก็เดือดร้อนเองนะคะไม่เอาเนาะแต่จริงๆบางท่านอาจจะโชคดีนะคะในเรื่องการเงินอ่ะบางคนแบบทำอาชีพที่มั่นคงอยู่แล้วหรือว่าอาจจะทำพวกค้าขายหรือว่าสื่อออนไลน์หรือว่าจับทางถูกอ่ะในเรื่องสายอาชีพของคุณช่วงนี้เงินเข้ามาสะพัดมากเหมือนมีคนเอาเงินมาให้อยู่ตลอดเวลาหรือว่าเงินมันหมุนเวียนดีอ่ะหมุนเงินคล่องมากๆนะคะบางท่านอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องพวกเอ่อพวกยาต่างๆนะคะยาในที่นี้หมายถึงว่าเข้าโรงพยาบาลนะคะหรือว่าอาจจะเป็นแบบคนในครอบครัวหรือตัวเราอันนี้คือทำนายโดยภาพรวมอย่าเอาไปเครียดนะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่ามันมีเหตุต้องใช้เงินออกไปนะคะจากเรื่องสุขภาพก็ได้นะคะอ่าบางท่านอาจจะเป็นเช่นนั้นนะแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีการขายบ้านขายรถขายที่ดิน หรืออาจจะมีการขายบางสิ่งบางอย่างเพื่อ เพื่อเพื่อเอาเงินมาเก็บอะค่ะ มันจะมีการขายมีการแบบเอ่อหรือว่าแม้กระทั่งเป็นการบริจาคออกไปก็เป็นได้นะ ก็ถือว่าดี คุณยิ่งให้คุณยิ่งได้ แต่ต้องให้โดยไม่เดือดร้อนนะ มันถึงจะดีเนาะ แต่โดยภาพรวมจริงๆอะ การเงินของคุณอะมันค่อนข้างเข้ามาโอเคมากนะ ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว มันไม่ได้ถึงขั้นมีปัญหาอะไร การเงินก็มันเดี๋ยวพอเหมือนไม่มีไม่มีอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะมีเข้ามา อ่า สวดมนต์บททั่วไปที่อาจารย์แปะไว้ด้านล่างปุ๊บ แล้วก็เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่อาจารย์แปะมันจะช่วยได้เยอะ อาจารย์จะเขียนวิธีการสวดพระคาถาเงินล้านอื่นๆ เขียนไว้เต็มเลยว่าปฏิบัติยังไงให้พระคาถาเงินล้านเห็นผลนะคะ อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนจะทำไม่ทำแล้วแต่คุณ เพราะว่าตัวอาจารย์เองอ่ะให้อย่างเดียวนะคะ แล้วอาจารย์เองก็ทำเองมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ สิบปีน่าจะสิบปีกว่าแล้วมั้งนะคะ คือสวดมามาตลอด แต่สวดแล้วทำมาหากินไม่ใช่สวดแล้วโลภ สวดแล้วฉันอยากได้อยากมีโลภไม่เห็นผล ถ้าสวดแล้วเป็นสมาธิจะเห็นผลดี แล้วก็สวดด้วยทำมาหากินด้วย ไม่ใช่สวดอย่างเดียวแล้วไม่ทำมาหากินไม่ได้นะคะ ทำทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน มันจะยิ่งช่วยได้เยอะ มันจะได้ทำให้คุณมีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ การเงินของคุณดีถือว่าใช้ได้นะคะ เรามาดูต่อนะคะ สำหรับคนโสด โสดสนิทเป็นยังไงบ้างนะคะ เอ่อ มันมีโอกาสที่จะมีคนเก่าอาจจะพยายามที่จะกลับมาคุยก็ได้สำหรับบางท่าน บางท่านอาจจะแปลว่ามีคนที่คุณเอง เอ่อ เคยคุยกันมาก่อนนะคะ เหมือนต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นอารมณ์ความรักที่เหมือนออกแนวกิ๊กกักมากกว่า เป็นความรักที่ไม่ได้จริงจัง เป็นความรักที่ทำให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจ แต่ถ้าเอาจริงจังอ่ะอาจจะยังไม่ได้ในช่วงนี้นะคะ เป็นความรักที่ผ่านมาผ่านไปนะคะ หรือว่าเป็นความรักบางคนที่อาจจะเข้ามาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือเป็นคนที่อายุเท่ากับเราหรือมากกว่าเราแต่มีความขี้เล่นหรือว่าเขาหน้าเด็กก็ได้ อ่า แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเหมือนชอบทำงาน หรือว่าเป็นคนที่ เอ่อ เขาเองเหมือนมีความจริงจังกับชีวิตอ่ะ เออ เขาอาจจะเหมือนโฟกัสในเรื่องความรักรองมาจากในเรื่องการงานของเขา ฉะนั้นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนของเขาจะอันดับหนึ่งเลยนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นลักษณะนี้ก็เป็นได้นะคะ แต่มันมีโอกาสที่คุณทั้งสองคนจะรู้สึกปิ๊งปังกัน รู้สึกชอบ เอ่อ รู้สึกชอบกัน แต่มันจะเป็นความรักที่ไม่ผูกพันไง ถ้าคุณแสวงหาความรักที่มันเป็นความรักแท้ในช่วงนี้ยังไม่ถึงเวลา ฉะนั้นตัวคุณเองถ้ายังไม่พร้อมมีใครก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อน ในกรณีบางคนบอกอาจารย์คะหนูพลังงานเก่าๆหนูไม่เอาแล้วค่ะคนเก่า อาจารย์ทำนายตามไพ่นะคะ ฉะนั้นมันแปลว่ามันอาจจะมีคนเข้ามาก็ได้ คนเก่าหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะคะ มันอยู่ที่ตัวเราในการ ว่าเราอยากให้เขาอยากให้เขาเข้ามาไหมนะคะ แต่ถ้าเราเข้าเขาเข้ามาแล้วทำให้เราทุกข์ใจเปล่าๆ ก็อาจารย์มองว่าเราเองโฟกัสในในเป้าหมายของตัวเราเองดีกว่านะคะ การที่เรามีความรักอ่ะมันต้องมีให้ดีกว่าตอนที่โสด ถ้ามีแล้วมันไม่ดีอยู่โสดไปก่อน มีแล้วมันทุกข์มันเสียดายเวลาชีวิตคนเราชีวิตมันสั้นมากนะคะ ไม่ใช่ยืดยืดยาวยาวนานนะคะ อ่า ฉะนั้นทำให้ตัวเองมีความสุขดีกว่านะ แต่ถ้าเราเราคบแล้วรู้สึกไม่แบบคบแบบไม่ผูกพัน อันนี้ก็คือแต่ละคนมีรสนิยมแตกต่างกัน อันนี้ต้องยอมรับในจุดแตกต่างด้วยแล้วกันเนาะ บางคนอาจจะมีรสนิยมที่แบบอ่ะไม่ผูกมัดอะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็อาจจะแบบมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคน มันมีโอกาสที่จะมีเข้ามาเรื่อยๆ บางทีอาจจะเข้ามาจากผ่านสื่อออนไลน์นะคะต่างๆ ฉะนั้นสแกนคนดูคนดีๆ อย่าไว้ใจทุกคน บางทีคนที่เข้ามาถ้าเจอดีคนดีๆก็โอเคไป แต่ถ้าเจอคนที่แบบ มาหลอกลวงหรืออะไรต่างๆเราอะเราต้องดูดีๆนะเพราะว่ามันยังมีคำว่าหลอกลวงเข้ามาอาจารย์เลยบอกว่าเรามาระวังดีๆในเรื่องความรักนิดนึงในช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนอาจารย์กลัวว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรมากกว่าเป็นคนที่เป็นคู่ที่เหมาะสมกับเรานะคะแต่ถ้าทางที่ดีตอนนี้เราไปโฟกัสตรงจุดอื่นก่อนละกันนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนมีใครนะอ่ะเรามาดูต่อสำหรับคนโสดที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครืออยู่เป็นยังไงบ้าง Ace of Swords ขึ้นมานะคะ Ten of Cups ขึ้นมา Four of Swords ขึ้นมา Ten of Wands ขึ้นมา พลังงานแบบนี้มันเหมือนกับว่าถ้ามันไม่ใช่มันจะมีเหตุได้เดินออกจากกันไป ต้องบอกแบบนี้เลยว่ามันเหมือนกับว่าคุณยังมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนต่อไป หรืออาจจะแปลว่าชัดเจนในความที่ที่รู้สึกว่าอาจจะไม่คุยแล้ว หรือว่ามันมีการบล็อกกันหรือเปล่า มีแบบการหายจากกันไปหรือเปล่า เดี๋ยวมามาไปไป เดี๋ยวเขาก็สนใจเรา เดี๋ยวเราก็สนใจเขาว่าเหมือนสลับกันไปสลับกันมา มันมีอารมณ์ที่ว่าเหมือนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจารย์จะบอกเลยนะ ถ้าคนนี้ไม่ใช่ มันจะมีคนใหม่เข้ามาอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง มันเหมือนกับว่าหัวกระไดของคุณไม่แห้งค่ะ มันจะมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้ว ถ้าคุณเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามา แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่ามันเหมือนมีคนจากลาไป มันเหมือนกับว่ามีคนที่จะออกไปจากชีวิตเรา คนที่มันอาจจะศีลไม่เสมอกับเรา ไม่ใช่ว่าเขาไม่เป็นคนไม่ดี แต่อาจจะไม่เหมาะสมกัน อาจจะมีความคิดหรือทัศนคติการใช้ชีวิตอาจจะไม่เหมือนกัน มันอาจจะแปลว่าเหมือนเป็นการสแกนคนออกไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่คุณเองอาจจะแบบหยุดในเรื่องความสัมพันธ์ก่อน แต่อาจจะมีคนใหม่ที่จะเข้ามาที่มันแบบมาเติมเต็มชีวิตที่มันดีมากกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะอ่ะฉะนั้นก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆ คนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปนะคะ เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนหรือคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ Six of Wands ขึ้นมา The Strength ขึ้นมา King of Cups ขึ้นมา อ่า Knight of Swords ขึ้นมา The High Priestess ขึ้นมา ในกรณีคนที่เป็นแฟนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยกระชับความสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าต่างคนต่างอยู่มันจะกลายเป็นว่าห่างเหินจนกระทั่งแบบมันมันอาจจะหายจากกันไปเลยสำหรับคนที่แบบเป็นแฟนบางคนไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว บางท่านอาจจะแปลว่าเหมือนอยู่ไกลกันอยู่แล้วมันยิ่งห่างเหินกว่าเดิมนะคะ แต่ถ้าอยู่ด้วยกันเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย คุณเองก็ต้องแบบ ดูแลซึ่งกันและกันบ้าง หยอดคำหวานหากันบ้างนะคะะผูกความสัมพันธ์กันบ้างอย่างเงี้ยมันมันจะช่วยได้เยอะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามันมีความจืดชืดนิดนึงนะคะ แต่ไม่ถึงขั้นแย่อะไรนะคะ มันยังพอแก้ไขกันได้ หรือถ้าสมมติคุณทั้งสองคนคุยกันคุยกันดีๆแล้วนะคะ คุยกันดีๆแล้วหมายถึงว่า เอ้ย เราทำงานนู่นนี่นั่นนะ เราเหนื่อยนู่นนี่อะไร ถ้าเราคุยกันอ่ะ มันมันก็จะไม่แย่อะไร แต่ถ้าสมมติว่าไม่คุยกันเลย ห่างเหินกันไปทำความรู้สึกหรือว่าเย็นชาใส่กัน มันจะมีปัญหาตามมาถึงขั้นออกจากกันไปเลยนะคะ หรือว่าบางทีบางครั้งต้องระมัดระวังว่ามีบุคคลหนึ่งเข้ามาแทรกมาเป็นตัวแปรให้กับตัวเราได้ ฉะนั้นอย่าให้บุคคลมาแทรกในความรักของเรานะจ๊ะ อ่า มันอยู่ที่ตัวคุณทั้งสองคนแล้วแหละ แต่ถ้าคุณรักกันดี รักกันเหนียวแน่น ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ขอให้รักกันต่อไป เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะ มันยังขึ้นว่าไปต่อกันได้นะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วค่อนข้างดีไม่มีปัญหาอะไร บางท่านอาจจะมีบุตรมีลูกหรือไปโฟกัสที่เรื่องบุตรเรื่องลูกอ๋ออีกหนึ่งอย่างคนที่มีแฟนอ่ะจริงๆบางท่านอาจจะแปลว่ามีการรับเลี้ยงเอ่อพวกน้องหมาน้องแมวก็ได้นะสำหรับบางคู่นะ แต่เอาเป็นว่าโดยภาพรวมอ่ะคือไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะทั้งคนที่มีแฟนและก็คนที่แต่งงานแล้วนะคะแต่โดยเฉพาะคนที่แต่งงานแล้วค่อนข้างดีนะคะดีมากก็คือรักกันมากกว่าเดิมแต่สำหรับคนที่เป็นแฟนแค่ปรับนิสัยกันนิดหน่อยมันจะช่วยได้เยอะนะคะมันจะทำให้คุณไม่จากลากันนะอ่าแต่ถ้าไม่ปรับก็มันก็มันก็แล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์อยู่ที่คุณทั้งสองคนในการกำหนดดวงอยู่ดีนะคะเรามาดูต่อสำหรับ เอ่อสำหรับเอ่อเรื่องสุขภาพนะคะว่าเป็นไงบ้าง Page of Wands ขึ้นมานะคะ King of Pentacles ขึ้นมา Three of Cups เอ่อต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้นะคะต้องเอ่อบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้อุดมสมบูรณ์ขึ้นน้ำหนักขึ้นนะคะหรือว่าบางทีมันมันมันเหมือนกับว่าเอ่อคุณเองอาจจะ เหมือนอุดมสมบูรณ์มากขึ้นสบายใจมากขึ้นก็ได้บางคนน่ะอ้วนขึ้นแล้วก็มีความสุขก็มีนะอ่าอ่าแล้วก็จริงๆโดยภาพรวมจริงๆไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงขนาดนั้นนะอาจจะมีแค่เรื่องอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่าหรือว่าอาหารการกินต่างๆก็ให้ระมัดระวัง แต่โดยภาพรวมเอาจริงๆนะถ้าคุณป่วยก็จะหายป่วยหรือว่าอาการดีขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นแค่เหมือนบางทีอาการไข้นะคะไข้ในที่นี้หมายถึงว่าบางทีเรานอนหลับไม่เพียงพอเราเจออากาศหนาวหรือว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงค่ะภูมิแพ้เกิดขึ้นหรือว่าบางทีคัดจมูกบ้างนะคะแต่ไม่ใช่อาการอย่างอื่นนะคะะอย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นโควิดเสมอไปแต่ถ้าเราคิดเราเป็นเราก็แค่ไปตรวจแค่นั้นเองนะคะอันนี้อาจารย์ไม่ทำนายในเรื่องโควิดนะคะ <laughs> แต่อาจารย์แค่เห็นว่าเออช่วงนี้มันอาจจะแปลว่าให้เรามาระวังเรื่องเรื่องเรื่องแบบสุขภาพที่เราแบบพฤติกรรมของเราเหมือนกรรมของเราคือพฤติกรรมนอนหลับไม่เพียงพอหรือว่าเครียดเกินไปมันจะเกิดจากตัวเรามากกว่าแต่โดยภาพรวมไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะคะปกติมากๆดีมากๆค่ะ เรามาดูสำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่ผู้มีพระคุณนะคะอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเราอย่าลืมว่าพระในบ้านสำคัญที่สุดอาจารย์เข้าใจว่าโลกเราเหมือนหยินหยางมีขาวและดำพ่อแม่ดีก็มีพ่อแม่ที่อาจจะเหมือนที่เราเห็นน่ากลัวตามข่าวก็มีเยอะแยะฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวนะคะอาจารย์อาจารย์เชื่อว่าทุกๆคนมีเหตุผลเป็นของของตนแต่ถ้าพ่อแม่เราดีอย่าลืมว่าความกตัญญูเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งให้เรายิ่งได้มีความเจริญเกิดขึ้นนะคะอาจารย์เห็นคนที่ดีกับพ่อแม่มากๆอ่ะเจริญขึ้นเยอะแยะรวมถึงตัวอาจารย์เองอาจารย์ก็พิสูจน์มาแล้วนะคะยิ่งให้อาจารย์ยิ่งเจริญขึ้นจริงๆนะคะเจริญก็คือหมายความว่าในเรื่องทั้งหน้าที่การงานและอื่นๆดีหมดนะคะมันดีขึ้นเรื่อยๆมันจะมันเหมือนเป็นความดีมันเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเราถัดไปทำบุญนอกบ้านอาจารย์แนะนำให้คุณทำบุญนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องพวกวัดพระบาทน้ำพุนะคะหรือว่าผู้ป่วยต่างๆนะคะผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยยากไร้ต่างๆคนด้อยโอกาสต่างๆนะคะจะยิ่งดีต่อตัวเราหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์การแพทย์นะทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลต่างๆจะยิ่งดีนะคะแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคนะคะอาจจะถวายเพลตักบาตรก็ได้ให้กับพระสงฆ์หรือว่าให้กับคนยากไร้ต่างๆของกินของบริโภคต่างๆจะยิ่งดีนะคะหรือว่าให้กับน้องหมาน้องแมวหรือมูลนิธิช้างก็ได้โอนเงินทำบุญก็ได้หรือว่าเราจะเอาของไปบริจาคเองก็เป็นได้ได้หมดเลยนะคะจะยิ่งดีต่อตัวเราจริงๆพลังงานของคุณเอาตรงๆนะราศีพฤษภนะคะ เออคุณเองทำบุญอะไรก็ได้ที่เรียกว่าการทำบุญได้หมดเลย ดีหมดเลยนะคะ ไม่ต้องจำกัดตามที่อาจารย์พูดอย่างเดียว ไปทำให้มันเต็มที่จะทำอะไรก็ทำถ้าคุณทำแล้วคุณเองต้องทำแล้วไม่เดือดร้อนแค่นั้นเอง ขอแค่นั้นแล้วก็ทำด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วมันจะดีต่อตัวคุณเองมากๆนะคะ ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จนะคะ หรือแม้กระทั่งสวดมนต์นั่งสมาธิ ให้กรวดน้ำลงดินด้วย บทกรวดน้ำหาได้ใน Google มีเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เรื่องการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ด้านล่างให้แล้ว เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่อาจารย์สวดนะคะ สามารถทำได้ทั้งสองอย่าง ถ้าบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิ วาดรูปวาดเขียนอยู่กับน้องหมาน้องแมวอยู่กับธรรมชาติและอื่นๆ หางานอดิเรกที่เรารู้สึกว่าเราโฟกัสแล้วมีความสุขกับมัน บางทีละจากสื่อโซเชียลเหมือน social detox ในแต่ละวันก็ได้ บางทีบางคนเนี่ยพอละจากสื่อโซเชียลมีความสุขก็มีเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นเลยบอกว่าทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วไม่ทำให้เราเครียดนะคะในแต่ละวันพยายาม ผลักพลังงานด้านลบออกไป ดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามาดีกว่า แล้วก็หมั่นกระทำความดี เพราะอาจารย์ก็ยังเชื่อว่าความดีเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเรานะคะทำชั่วได้ดีไม่มี บางคนก็มีเถียงบอกว่าทำชั่วได้ดีก็มีเยอะแยะ มันยังไม่ถึงเวลาจ้ะ ถ้าถึงเวลาเมื่อไหร่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ยังไงก็ไม่ไม่เป็นอื่น ยังไงทำชั่วได้ดีไม่มี ยังไงทำดีย่อมได้ดีนะคะ แต่ต้องทำดีโดยที่เราไม่เดือดร้อน เป็นคนดีเป็นได้ แต่ไม่ใช่ว่าจนกระทั่งเราเดือดร้อนนะคะ อยู่บนความเหมาะสมแล้วคุณจะมีความสุข ดึงพลังงานได้ดีๆเข้ามานะคะ แล้วขอให้คุณมีความสุขมากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้นะคะ ไอ จี ได้ มี ไอ จี สอง ไอ จี นะคะ ลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ